ชุมชนบ้านกุดเป่ง อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ชนเดิมเป็นชาวหงสา แขวงหลวงพระบาง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ถูกกวาดต้อนมาในสมัยรัชกาลที่ 1 ในสมัยพระวอพระตา ที่ได้อพยพหนีภัยสงครามมาที่ดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี ต่อมาผู้นำตระกูลหงสา ได้อพยพมาจากดอนมดแดง มาตามลำน้ำเซ เพื่อหาถิ่นในการทำมาหากินที่สมบูรณ์จนถึงบริเวณกุดกว้าง ซึ่งเป็นวัดป่ากุดกว้าง บ้านกุดเป่งในปัจจุบัน จึงมาตั้งรกราก ต่อมาได้เจอภัยน้ำท่วม ทำเลไม่เหมาะสม จึงได้อพยพมาอยู่ดงป่าใหญ่เหล่าหง ในช่วงรัชกาลที่ 1 ต่อมาเกิดโรคห่าระบาด ผู้คนล้มตายจำนวนมาก จึงได้อพยพแตกออกมาเป็นสองบ้าน คือบ้านกุดเป่ง เป็นกลุ่มใหญ่ต้นตระกูลหงสา และบ้านเหล่าหง จะเป็นกลุ่มเล็กกว่า ทั้งสองหมู่บ้านจะก่อตั้งช่วงปลายรัชกาลที่ 1 รวมอายุราว 220 ปี โรงเรียนบ้านกุดเป่ง ก่อตั้งเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2483 ช่วงสมัยรัชกาลที่ 9 ใช้ศาลาวัดบ้านกุดเป่งเป็นที่เรียน เปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และไปต่อชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 ที่โรงเรียนชุมชนบ้านกู่จาน ปีพุทธศักราช 2497 นายบุญธง จักสาร ผู้นำชุมชนร่วมกับชาวบ้านกุดเป่ง ได้บริจาคที่สาธารณะ 9 ไร่ 2 งาน 98 ตารางวา ก่อตั้งโรงเรียนบ้านกุดเป่ง จนถึงปัจจุบัน จึงถือเอาวันที่ 13 มิถุนายน เป็นวันสถาปนาโรงเรียน จนถึงปัจจุบันเป็นเวลา 80 ปี ปัจจุบันมีผู้บริหารโรงเรียนเป็นท่านที่ 16 โรงเรียนบ้านกุดเป่ง อยู่ห่างจากตัวจังหวัดยโสธร 45 กิโลเมตร ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ติดกับเขตอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ สีประจำโรงเรียน สีขาว หมายถึงความบริสุทธิ์ มีคุณธรรม สีแดง หมายถึงความกล้าหาญ อดทน ใฝ่รู้ ปรัชญาโรงเรียนบ้านกุดเป่ง มีคุณธรรม นำการกีฬา เด่นการศึกษา มุ่งพัฒนาชุมชน อัตลักษณ์ สุขภาพดี มีคุณธรรม เอกลักษณ์ ธรรมชาติร่มรื่น อุดมด้วยพันธุ์ไม้ ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นจามจุรี หรือฉำฉา ที่แผ่กิ่งต้นสาขาให้ความร่มรื่น แหล่งเรียนรู้ ลำเซบาย ป่านาทาม ป่าโคกป่าดง การเลี้ยงวัวพื้นบ้าน การแปรรูปอาหารจากปลาและหน่อไม้ วิสัยทัศน์โรงเรียน เป็นสถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน รับผิดชอบในหน้าที่ พัฒนาครูมืออาชีพ ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา พันธกิจ 1. จัดการศึกษาระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา 2. จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา 3. จัดภูมิทัศน์ในสถานศึกษาให้มีสภาพที่เอื้อต่อการเรียนรู้ น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน น่าทำงาน 4. ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น และจัดหากิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 5. จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 6. จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมและปลุกจิตสำนึกการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีไทย และท้องถิ่น โรงเรียนบ้านกุดเป่ง มีจำนวนนักเรียน 20 คน ครูประจำการ 2 คน ครูธุรการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน พี่เลี้ยงเด็กเล็ก 1 คน นักการภารโรงอัตราจ้าง 1 คน ภายใต้การบริหารงานของนายภูมิสยามฉายละออ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดเป่ง โดยมีนายจันทีพนาสัน กำนันตำบลเหล่าไฮ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาคนปัจจุบัน โรงเรียนบ้านกุดเป่ง ขอขอบคุณท่านที่มาเยี่ยมเยียน และสวัสดีค่ะ